จะดูแลเอาใจใส่คำร้องเรียนเหล่านี้อย่างจริงจังให้มีการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาให้เกิดความโปร่งใส โครงการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยครับอย่างเช่นโครงการที่ จะมีการลงทุนกัน 6 7 8 แสนล้านโดยเฉพาะอย่างรวดเร็ว2 แสนล้านเนี่ยก็จะมีการเปิดเผยนะครับให้ประชาชนให้พื้นที่เนี่ยตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะให้เรามั่นใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่รั่วไหลออกไป ส่วนโครงการที่พี่น้องประชาชนมีความห่วงใยเนี่ยผมก็ยืนยันครับว่า ในการทำงานของผมเนี่ยคณะรัฐมนตรีชุดนี้จะพิจารณาทุกเรื่อง ด้วยความรอบคอบด้วยการรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วก็ได้ทำความเข้าใจกับรัฐมนตรีทุกท่านในเรื่องนี้ว่าเราไม่สามารถที่จะ ประมาทหรือปล่อยให้มีโครงการใดและมีช่องโหว่ในเรื่องการทุจริตได้เลยในยามที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้และพี่น้องประชาชนนั้นประสบกับความยากลำบากที่สำคัญเราต้องการที่จะสร้างบรรทัดฐานมาตรฐานที่ดีธรรมาภิบาลนะครับในทางการเมืองเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือจากทุกกระทรวงไปแล้วนะครับอย่างกรณีปัญหาของสินค้าเกษตรเนี่ยผมก็ต้องเรียนครับว่า กระทรวงพาณิชย์ก็อยู่ในฐานะที่น่าเห็นใจนะครับรัฐบาลนี้เข้ามา ต้องมาสานต่อโครงการการรับจำนำพืชผลการเกษตรที่มีการตั้งราคาไว้ค่อนข้างที่จะสูงเกินความเป็นจริงแล้วก็นำไปสู่การที่มีการนำเอาสินค้าต่างๆเข้ามาจำนำจำนวนมากนะครับแล้วก็ ทำให้สต็อกของสินค้าเกษตรเหล่านี้เนี่ยของรัฐเนี่ยสูงมากแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องระบายนะครับระบายก็ต้องไม่ให้เสื่อมคุณภาพระบายโดยไม่ให้กระทบตลาดก็มีปัญหามากแต่รัฐบาลก็ยืนยันครับว่าในอดีตที่ผ่านมาต้องยอมรับ โดยเฉพาะในช่วง ปีที่แล้วเนี่ยนะครับซึ่งมีการเริ่มต้นการจำนำสินค้าเกษตรอย่างนี้เนี่ย ในการระบายไปนั้นเนี่ยรัฐบาลเสียหายมากในแง่ของการขาดทุน และถ้าเราไปดูเนี่ยครับเงินที่ขาดทุนไปเนี่ยบางทีเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะครับมาคำนวณดูจริงๆแล้วก็มาดูจำนวนคนที่ เข้าสู่โครงการรับจำนำที่ได้ประโยชน์ไปเนี่ยไม่มากครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำขณะนี้ก็คือ1ในแง่ของการระบายสินค้าเนี่ยทำหลักเกณฑ์ให้เรียบร้อยครับแล้วก็เรื่องนี้มีคณะทำงานที่ทางคณะรัฐมนตรีได้ ตั้งขึ้นมาประชุมกันเรียบร้อยจะเสนอหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันพุธที่จะถึงนี้ซึ่งผมมั่นใจว่าจะทำให้แนวทางการระบายสินค้านั้นเนี่ยสามารถรักษาประโยชน์ของประเทศชาติได้มากขึ้นทั้งในแง่ของการขาดทุนน้อยลงนะครับหรือถ้าไม่ขาดทุนได้ก็ยิ่งดีนะครับรวมไปถึงการระบายสินค้าในลักษณะที่ไม่ไปกระทบ กับราคาพืชผลการเกษตรในตลาด ขณะเดียวกันในระยะยาวนะครับเราก็จะต้องมาปรับแนวทางของการแทรกแซงพืชผลทางการเกษตรนะครับขณะนี้สิ่งที่คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติไปแล้วก็คือกรณีของมันสำปะหลังนะครับที่จะเริ่มต้นวิธีใหม่ครับก็คือว่าเราจะรับจดทะเบียน นะครับเกษตรกรที่ปลูกมันตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับ แล้วก็เมื่อ เข้ามาจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็จะมีการกำหนดราคาที่เรียกว่าเป็นราคาประกันนะครับที่จะไปใช้นะครับขณะนี้กำหนดไว้ที่บาท70เมื่อพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับได้เอา ผลผลิตออกมาขายแล้วเนี่ยถ้าได้ต่ำกว่าราคานี้เท่าไหร่ รัฐบาลก็จะชดเชยให้กับทุกรายนะครับที่มาขึ้นทะเบียนตามโครงการนี้เพราะฉะนั้นโครงการนี้จะเป็นโครงการที่ทุกคนนะครับที่ เป็นเกษตรกรและมาขึ้นทะเบียนเนี่ยแล้วก็เปิดโอกาสให้ขึ้นกันทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์อย่างทั่วถึงครับ จะไม่เหมือนกับกรณีจำนำซึ่งเราเห็นแล้วครับว่าเราเปิดรับจำนำได้เนี่ยก็ต้องกำหนดโควต้า นะครับแล้วก็จะมีคนจำนวนน้อยเท่านั้นและคนที่อยู่นอกโควต้าเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากโครงการนี้แล้วก็แนวทางที่เราทำใหม่นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นแนวทางซึ่งไม่มีภาระของภาครัฐในการที่จะต้องมาเก็บสินค้าในสต็อกและก็มาบริหารจัดการให้เกิดปัญหาอื่นก็จะเป็นแนวทางที่จะนำร่องไปนะครับสินค้าตัวอื่นความจริงข้าวในส่วนของ 200,000 ตันที่เป็นข้าวหอมที่ทุ่งกุลาเนี่ยก็กำลังนำร่องทำโครงการนี้เช่นกันนะครับอาจจะต้องมีการปรับปรุงโครงการตามความเหมาะสมต่อไปแต่ผมคิดว่าเรากำลังหมุนมาสู่รูปแบบของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่อิงกับความเป็นจริงอิงกับกลไกตลาดได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ตอบสนองเป้าหมายที่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกร มีรายได้ดีขึ้นนะครับ ก่อนที่จะพักครับก็คงจะต้องบอกครับว่า ช่วงที่ผมไม่อยู่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารนั้นเนี่ยผมเดินทางไปที่เกาหลีเพื่อประชุมสุดยอดอาเซียนเกาหลีเป็นโอกาสดีครับที่ในส่วนของผู้นำอาเซียนเองจะได้พบปะกันนะครับหลังจากที่ได้พบปะกัน ในช่วงแรกของการประชุมที่พัทยาก่อนที่จะมีการเลื่อนออกไปนะครับแล้วก็มีปัญหาในภูมิภาคที่อยู่ในความสนใจของชาวโลกนะครับเช่นปัญหาที่เกิดขึ้นในพม่าที่เราจะได้มาพูดคุยปรึกษาทำความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ทำให้ความร่วมมือของอาเซียนเดินหน้าต่อไปและในส่วนของเกาหลีเองนะครับได้ให้ความสำคัญกับการประชุมครั้งนี้ค่อนข้างมาก ในการประชุมครั้งนี้ผมเชื่อครับว่า ในเรื่องของการกระชับความร่วมมือทางการลงทุนซึ่งจะมีการลงนามก็ดีนะครับรวมไปถึงมาตรการที่ทาง รัฐบาลเกาหลีจะประกาศออกมาในการที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาในภูมิภาคอาเซียนมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยและอาเซียนโดยส่วนรวม นอกจากนั้นครับผมยังได้รับเชิญให้ไปกล่าวเปิดและก็ปาฐกถา ในการประชุมของนักธุรกิจชั้นนำทั้งของเกาหลีและอาเซียนก็จะเป็นโอกาสดีโอกาสหนึ่งนะครับที่จะได้ไป พูดให้ฟังถึงลู่ทางต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนทั้งในอาเซียนและในประเทศไทยซึ่งก็จะมีส่วนสำคัญในการช่วยยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนภายใต้ความร่วมมือในเรื่องการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงการมีโอกาสได้หารือทวิภาคีกับท่านประธานาธิบดีของเกาหลีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับซึ่งก็จะมีทั้งประเด็นในเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องแรงงานการค้าการลงทุนพักสักครู่ครับเดี๋ยวมาพบกับพิธีกรรับเชิญครับ
เชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ ทุกเช้าวันอาทิตย์กับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทาง NBT
คุณพี่เพิ่งเสียยังไงเธอก็ไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้
หนูเป็นลูกคุณพ่อย่อมมีสิทธิ์นะคะคุณน้าหรือจะให้ฟ้องท่านนายก
น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยเหรอ
นี่ไง
ใช่ครับพวกเราคือตัวแทนท่านนายก1111
14 ตัวกับ 4 ช่องทางการร้องเรียนโทร 1111 www.1111.go.th ตู้ปน1111 และจุดบริการประชาชน 1111 ทำเนียบรัฐบาล
รู้แล้วว่าง่ายนิดเดียวอย่าเลยนะจ๊ะหนูจ๋านะ
1111 14 ตัวกับ 4 ช่องทางเพื่อสร้างความเป็นธรรมในสังคม
ข้าวในนาเรามีแต่โรงสียังขาดเงินแต่ละบาทเท่าแก่โรงสีเอาไป จึงเกิดไอเดียสร้างโรงสีชุมชนซะเป็นไง เอ้าแล้วไงล่ะก็เอาไอ้ทุยไปเล่นกายกรรมไง
แล้วจะเอาอะไรไถนาล่ะ
เนี่ย
One, two, three, four.
เชิญสิเชิญมาเชิญเอาปัญญามาแลกเงินรัฐไป เอาเชิญสิเชิญมาเชิญเอาปัญญามาแลกเงินรัฐไป ชุมชนไหนมีปัญญาเชิญมารับเงินรัฐไป ได้เวลาเริ่มต้นสร้างชุมชนพอเพียง
ชุมชนไหนมีโครงการดีๆที่จะสร้างความสุขให้พี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรัฐบาลพร้อมที่จะให้เงินทุนสนับสนุนครับ
เชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ ทุกเช้าวันอาทิตย์กับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาทาง NBT
สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ต้องกราบขอบคุณท่านนายกนะครับที่ให้สองคนพ่อลูก
ครับ
ครับ
กับสองรุ่มหนึ่งวันนี้
ครับผม
นะครับมาสนทนาพูดคุยมีเวลาอันน้อยนิดเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่ในช่วงแรกผมได้ยืนเงี่ยหูฟังท่านก็ได้เล่าถึงเรื่องของในเรื่องเงินกู้400,000
ครับ
ล้านกับอีก400,000 ล้าน800,000 ล้านวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับก็คงจะมาเจาะคงขยายความแล้วก็ในช่วงที่ วันนี้ที่ออกอากาศท่านก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ก็เดี๋ยวจะคงจะขยายผลท่านพูดถึงเรื่องอาเซียนกับเกาหลีอย่างไรก็ตามวันนี้เดี๋ยวพ่อขออนุญาตก่อนนะคือพวกอาวุโสนะ
เชิญครับพ่อครับ ครับเชิญ
เพื่อนรู้จักคือเรียกท่านนายกว่าอาจารย์มาโดยตลอดเพราะคุ้นเคยกับท่านมายาวนานท่านนายกครับผมว่าเมื่อสักครู่ท่านก็พูดถึงเรื่อง
ครับ
ระบายสินค้าข้าวข้าวโพดอะไรต่างๆเหล่านั้น ขอสองคำถามหลักๆเลย ไปเจอหนังสือพิมพ์ที่ท่านไปพูดที่โรงแรมพลาซ่าที่นี่เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับมีประโยคคำว่าเดือนมิถุนายนก็คือเดือนนี้แหละจะมีในเรื่องของเผาบ้านเผาเมืองอะไรต่างๆเหล่านั้นฟังแล้วตกใจอันที่สองก็มีในเรื่องของวิวาทะดูเสมือนว่ารัฐบาลจะรอยร้าวอะไรต่างๆเหล่านั้นนี่ท่าน ลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยมันรุนแรงขนาดนั้นไหมครับ
เอาเรื่องแรกก่อนนะครับผมคงไม่ได้พูดว่าจะมีคนมาเผาบ้านเผาเมืองนะฮะผมเพียงแต่บอกว่าการเคลื่อนไหวการชุมนุมทางการเมืองเนี่ยยังมีอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวการชุมนุมที่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับอาจารย์ก็จะทราบดีจุดยืนผมชัดเจน
ครับ
ถ้าเคลื่อนไหวตามรัฐธรรมนูญทำได้ตลอดเวลาและผมก็เคารพ